ปอเทืองคอนสวรรค์นะครับ อาทิตย์สุดท้ายก่อนไถกบ
เดินมาสักพักครับก็เหลือบไปเห็นร้านกาแฟเอาแวะชิมกาแฟสักหน่อยซึ่งราคาไม่แพงครับ สี่สิบ บาทบริการอย่างเลิศสั่งอเมริกาโน่เย็นแบบที่เราชอบพี่เขาชงอย่างดี แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าพี่เขาบริการจัดหาเก้าอี้ให้เราถ่ายรูปเป็นอย่างดีเลยโอ้โหประดับขอบคุณมากๆ สี่สิบ บาทบริการเป็นล้าน บอกเลยถ้าใครมาต้องมาแวะร้านพี่เขานะครับ
ตรงนี้เป็นหนึ่งที่ครับที่แนะนำให้มาถ่ายรูปครับ วิวสวยๆทางร้านกาแฟเขามี เป็นโต๊ะแคมปิ้งให้นั่งด้วยนะครับ น่ารักมากเลย ด้านหลังก็จะวิวสวยเลยเป็นมุมที่ดีเลยครับของตรงร้านนี้ เราลุยกันต่อครับ แวะร้านกาแฟออกจากร้านกาแฟเดี๋ยวไปร้านนู้นต่อ
ใครที่มาที่นี่นะครับยังไม่กินข้าวครับมีอาหารเครื่องดื่มอะไรเยอะแยะมากมายหลายเมนูนะครับแล้วก็ friendly เหลือเกินเข้าไปถามไถ่กันแทบทุกร้าน นี่มีข้าวไข่เจียวข้าวต่างๆนะครับ บอกเลยถ่ายรูปไม่เหนื่อยคอแห้งหิวข้าวมีจำหน่ายจ้า
ครับเดี๋ยวเดินไปดู ปอเทืองเรื่อยๆ ระยะอู้ ระยะทางทุ่งปอเทืองน่าจะมีประมาณ กิโลกว่าๆครับ
พอเสร็จจากภารกิจชมทุ่งปอเทืองนะครับ เราก็จะพาไปที่ทิวหมากบ้านผาเบียดนะครับ ซึ่งเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็มีรถ เอ ที วี ให้ขี่ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู ใครที่ดูคลิปนี้อยู่มีต่อนะครับ คลิปเที่ยว ทิวหมากบ้านผาเบียดนะครับผม ติดตามชมได้เลย ฝากกดติดตามช่องใหม่ๆช่องนี้ด้วยนะครับ ชัยคอนเทนต์ครับ